ถ้าผู้ใดบ่อยากตัวบวมบ่อยากมีเซลลูไลท์อยู่ขาหลาย สิ่งสำคัญที่ครูแก้วอยากให้ลดเลยก็คือ เรื่องของโซเดียม เรื่องของแป้ง กินแป้งหลายเกินไปก็เฮ็ดให้เฮาตัวบวมได้ กินโซเดียมหลายก็เฮ็ดให้เฮาตัวบวมได้ โดยเฉพาะผงชูรส ของหมักของดอง เกลือน้ำปลา เค้ก เพราะว่าในเค้กนะมีผงฟูเฮ็ดให้เฮาตัวบวมได้ แล้วก็บวมไปบวมมาเกิดการสะสมเป็นเซลลูไลท์ไปกองอะยะอยู่นำขาของเฮาซึ่งครูแก้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีเซลลูไลท์อยู่ขาหลายแฮงในอดีตที่ผ่านมาซุมื้อนี้สามารถลดลงได้แล้ว เพราะว่ามีตัวซอยดีอย่างดีๆ แบบเลิฟวิตามินล็อกหุ่นนี่ล่ะจ้ะกินเข้าไปเนี่ยซอยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลไขมันบ่ให้เข้าสู่ร่างกายของเฮาหลาย แล้วก็ burn ไขมันเก่าออกไปใส่เพราะมีทั้งแอปเปิลฟีนอลกัวกัม ส้มโมโลซิลที่ซอยกำจัดไขมัน รวมถึงชาเขียวชาม่วงที่ซอยเผาผลาญพลังงานออกไปจากร่างกายของเฮาก็เลยเฮ็ดให้หุ่นแบบนี้ล่ะ หุ่นดีขึ้นกระชับขึ้น แข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นแม้บ่ได้ออกกำลังกายแบบหักโหมเนาะจ้ะนานๆได้ออกทีก็สามารถหุ่นดีได้คันผู้ใดอยากได้โปรโมชั่นดีๆ ทักแชทหาครูแก้วตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยจ้ะรับรองว่า ถ้าใจเย็นรอได้ ได้หุ่นดีแบบนี้แน่นอนค่ะ